สมมุติว่า อยากกินตั๊กแตนทอดน่ะนะ แบบว่าอยู่พุ้นละอยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่สิใดพุ้นละ
สั่งมาได้ครับผมเฮาสิส่งไปให้ครับพี่น้อง
บ่
ครับเฮาขายครับแพ็คละ299 บาทครับผมส่งฮอดที่เลยครับผมด้วยบริการด่วนติดสปีดครับพี่น้องสั่งมื้อนี้ได้มื้ออื่นครับผมภายใน 24 ปีภายใน 24 ชั่วโมง ครับผมถึงมือพี่น้องเลยครับผมรับประกันความเสียหายครับผม
เอ้ยส่งให้แบบไหนนี่ แบบนอกบ่ค่ะ เป็นแบบนอกแช่แข็งบ่
แม่นครับผมน้อกไปแช่แข็งไปครับผม
โอ โอ
ครับ
้ ไปฮอดกะล่างกระทะทอดได้เลยแม่นบ่จ้า
ล่างกระทะทอดได้เลยครับผม
ว้าว เดี๋ยว
เฮาเตรียมพร้อมเตรียมความสะอาดครับผม
อืม เอาบัดเทื่ออยากได้สิติดต่อช่องทางใดน้อบอกแหน่เป็นหยัง
ทาง YouTube นี่ก็ได้ผม
โอ
เฮาสิ้มีบริการของเฮาสิมีบริการพี่น้องครับผมให้เข้าถึงทุกหม่องทุกบ่อนครับผมครับเป็นการขายออนไลน์ครับพี่น้องบ่ว่าท่านสิอยู่ตอกใดซอยใดครับผมอยู่จังหวัดอยู่อำเภอใดในประเทศไทยของเฮาส่งให้ได้เบิดครับผม
โอ้โฮ โอ้โฮ
299 บาทครับผมน้ำหนัก500 กรัมครับพี่น้อง
ป๊าด
ใหม่ๆสดๆจากฟาร์มครับผม
จ้าขอเบอร์โทรแหน่สิโทรมาสั่ง
0965109287 ครับพี่น้อง
อื้อ ฮ
เบอร์โทืรเบอร์นี่เป็น
อ
ID ไลน์นำเด้อครับพี่น้องเด้อ
ป๊าดโถ
ครับผมเป็นเบอร์โทรนำ ID ไลน์นำครับผม add ไลน์ add เพื่อนมาเว้ามาคุยมาติดต่อมาสอบถามได้สบายเลยครับพี่น้องครับ
อื้อฮือ ตั๊กแตนแม่ไข่ โอ๊ย ได้เบอร์แล้วก็สิ บอก พี่น้องทางกรุงเทพพู้นแหล้วโทรมาสั่งไป โอ๊ย กับแกล้มคือสิแซ่บเนาะ ทอดกรอบกรอบ
ยังติด
กิน
ตอนนี้ก็ยังติดออเดอร์พี่น้องทางกรุงเทพหลายคนเลยทีเดียวครับผม
ป๊าด สิได้ง่ายบ่น้อ
ยังติดออเดอร์อยู่ครับผมยังค้างออเดอร์อยู่ครับพี่น้อง
สิบ่ได้จองคือจองไข่นี่บ่ฟาร์มนี่
ครับ ส่งไปตามคิวครับพี่น้อง
ป๊า ดโถ
อดใจรอเด้อครับพี่น้องเด้อได้ทุกคนครับผม
เพิ่น พู้น
ซาแต่ซัวครับพี่น้องครับผม
สาแต่ซัว
ซาแต่ซัวเด้อครับเด้
โอ้
อ
ตั๊กแตนเพิ่นก็งามงามพี่น้องเบิ่งแหน่
ครับ
ตั๊กแตนอิหยังคือเลี้ยงได้งามแท้ เทิงโตใหญ่เทิง
<laughs>
เอ้ยน้อ คักแท้น้อ
ครับ